สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมสองสี่บารมีบอนบอนสีสวยต้องปกของแท้ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าบอนด่างมาป้ายสวยๆเนาะก่อนอื่นขอแจ้งค่าจัดส่งก่อนครับพี่หลังจากที่ไปเจรจากับทางไปรษณีย์แล้วก็ แฟดมาแล้วไปลองไปลองแฟดมาแล้วพี่โอ้โหยิ่งหนักเลย เพราะว่าบางพื้นที่นะมีของแฟดเนาะของแฟดก่อนที่ผมไปคุยมา มันมีบางพื้นที่ที่คลังแตกก็คือว่ามันต้องมีพนักงานพื้นที่ใกล้เคียงใช่ไหมไปส่งให้แทนเงี้ยมันจะโดนค่าส่งบวกอีกแปดสิบบาทอะ หกสิบถึงแปดสิบบาทแพงมากกล่องหนึ่งผมโดนร้อยห้าสิบร้อยหกสิบเลยแฟดเนาะ ก็เลยหันกลับมาที่ไปรษณีย์ครับพี่ๆก็มาคุยก็คือเขาปรับ rate ใหม่ก็คือยกเลิก rate ต้นไม้เนาะที่ว่าจะส่งแบบว่าค่าส่งถูกกว่าเดิมหน่อยก็คือตอนนี้ยกเลิกแล้วก็คือเป็น rate เหมา อี เอ็ม เอส ปกติในประเทศไทยก็คือโดนกันหมดเลยทั่วประเทศนะพี่ก็คือ จะโดน rate ปกติแล้วก็ปลายทางจะมีโดนบวกเพิ่มด้วยนะพี่ต่อกล่องนะจะโดนสาม อ่า ยี่สิบถึงห้าสิบบาทถึงหกสิบบาทไปจนถึงหนึ่งร้อยบาทแล้วแต่น้ำหนักนะพี่ของของเฉพาะปลายทางนะที่บวกบวกแยกต่างหากคือทีนี้ผมจะเก็บขอชี้แจงในคลิปนี้เลยกันพี่ผมจะ ผมจะมีค่าส่งห้าสิบบาทนะพี่ส่งไปรษณีย์เนาะแต่จริงๆมันไม่ได้อยู่แล้วมันก็คือพี่จะออกคนละครึ่งกับผมแล้วกันเพราะว่าค่าส่งห้าสิบบาทเนี่ย จริงๆกล่องหนึ่งมันโดนไปร้อยเนาะผมก็ที่เหลือผมจะออกเองทั้งหมดเลยทั้งค่าอุปกรณ์การแพ็คค่าส่งไปรษณีย์อีกส่วนหนึ่งแล้วก็ค่าปลายทางอะไรต่างหากที่โดนบวกอีก สามเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็คือผมจะเก็บขอเก็บค่าส่งห้าสิบบาทนะครับพี่ๆเนาะ แล้วก็ปลายทางปลายทางนะปลายทางขอบวกเพิ่มยี่สิบบาทนะครับพี่เนาะเพราะว่าผมแบกรับค่าส่งไม่ไหวจริงครับพี่กล่องหนึ่งเบ็ดเสร็จแล้วรวมค่าส่งตกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถ้าดูยิ่งโดนปลายทางเลยนะพี่ยิ่งนั่นแหละยิ่งบวกเพิ่มขึ้นอีกเนาะก็คือผมมีค่าส่งห้าสิบบาทนะครับนะในคลิปนี้เลยก็ค่าส่งห้าสิบบาทปลายทางขอบวกเพิ่มยี่สิบบาทนะครับผมแต่ถ้าโอนก็จะเป็น ค่าส่งห้าสิบบาทอ่ะจบเลย ที่เหลือเดี๋ยวผมจัดการเองเนาะประมาณนี้มาครับพี่บอนด่างบอนป้ายสวยๆจ้าเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเนาะเริ่มกันที่อ่ะหลวงตาก่อนแล้วกัน ด่างสวยจัดจ้านในย่านนี้ใครชอบด่างจัดนะพี่ต้นนี้เลยกระถางหกนิ้วหลวงตาเมืองสามร้อยบาทจ้ะหลวงตาเมืองนี่เลย สวยๆกระถางหกนี่หลวงตาเมือง ส่วนตัวนี้นี่เทวีสุริยาครับพี่เทวีสุริยาเทวีสุริยา สวยๆครับกระถางหกนิ้วจ้ะเทวีสุริยาเจ็ดร้อยบาทครับพี่ด่างสวยด่างจัดมากฟอร์มกระถางหกนิ้วล้นๆครับพี่ นี่หน้าสวยด่างเทพหน้าสวยด่างเทพถ้าไปลงกระแปะเอกระถางแปดนะผมบอกเลย ฟูสวยแจ่มว้าวมากตัวนี้เทวีสุริยาจากไม้ใหม่ไม้แร่เจ็ดร้อยบาท สวยๆเลยจ้า ด้าน นี้เป็นอ่า สายพระเนตรเดี๋ยวผมไปขึ้นจากฝั่งนู้นดีกว่าพี่มันจะ งามกว่าน้องมันจะงามกว่ามันจะงามกว่าอ่ะเดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อน อ่ะ สายพระเนตรแม่พันธุ์ครับพี่กัดสีสวยแล้วนี่เลยกระถางหกนิ้วจ้ะสายพระเนตรต้นใหญ่นะต้นใหญ่ แม่พันธุ์นี่กัดสีสวยแล้วห้าร้อยบาทจ้ะกระถางหกนิ้วครับสายพระเนตรสายพระเนตร ห้าร้อยบาทกระถางหกนิ้ว กัดสีแล้วสวยๆเลย ต้นนี้เจ้าสาวเจ้าสาวครับพี่อ่ามีเจ้าบ่าวแล้วนะครับพี่มีเจ้าบ่าวมาจับมาจองเรียบร้อยแล้วครับต้นนี้ <laughs> สวยมากสวยมากกับลิ้นมังกรไฟนะอันนี้ปลูก ปลูกรวมฟอร์มกอไว้ให้พี่เขาเนาะพี่นี่ขอบคุณพี่แมวด้วยนะครับผมก็ อ่ามีลิ้นมังกรไฟฟอร์มกอฟอร์มกอฟอร์มกอสองต้นในกระถางครับพี่แน่นมากนะพี่ดูที่แน่นๆแบบนี้คือสองต้นนะครับแล้วก็เจ้าสาวต้นนี้เนาะ เรียบร้อยจ้ะอ่ะต้นนี้มณีนาคราชบอนกาบสวยครับพี่ใบใหม่เปิดหน้าทองสวยนี่ หน้าด่างทองด่างแดงฮาร์ปครึ่งเลยนะพี่ฮาร์ปครึ่งเลย มณีนาคราชจ้ะอ่ะฟอร์มเต็มครับพี่กระถางหกนิ้ว นี่ดูใบนี้ใบนี้ผมชอบใบนี้มาก เฮ้อย่างสวยเลยมณีนาคราชกระถางหกนิ้วครับพี่นี่เลยสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ สามร้อยห้าสิบใบใหม่เปิดหน้าทองฮาร์ปครึ่งมณีนาคราช สามร้อยห้าสิบบาทสวยๆ จ้า อ่ะส่วนต้นด้านนี้แบ่งไม้ใหญ่แม่พันธุ์หน่อยเดี๋ยวผมเปิดมุมนี้นะไม้ใหญ่แม่พันธุ์ไม้ใหญ่แม่พันธุ์ชื่อว่า อ่าเศรษฐีเงินล้านครับพี่เศรษฐีเงินล้านต้นนี้เลยจ้ะต้นนี้เลย ต้นใหญ่ แม่พันธุ์กระถางหกนิ้วต้นเดียวครับพี่เต็มถาด เต็มคาราเบลต้นใหญ่มากหน้าสวยใบเท่าฝ่ามือครับเศรษฐีเงินล้านเจ็ดร้อยบาท นี่เลยแบ่งแม่พันธุ์ให้เลยครับพี่แบ่งแม่พันธุ์หน้าสวยๆให้เลย เศรษฐีเงินล้านจ้ะ นี่ เจ็ดร้อยบาทครับพี่ ต้นใหญ่มากยกให้ดูไหมข้างๆเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีใบ อึ๊บใบทิ้ง อ่า เดี๋ยวผมยกด้านข้างดูไปนี่ ด้านข้างครับพี่ <laughs> ใหญ่มากเศรษฐีเงินล้านลากทะลุแล้วลากทะลุลากทะลุ ต้นใหญ่ลากทะลุแล้วสวย นี่เจ็ดร้อยบาทพี่ ใหญ่ๆคุ้มๆเนาะ อสงไขยฟอร์มกอสองต้นในกระถางครับพี่ปลูกรวมฟอร์มกอแน่นๆเนาะหน้าเม็ดชมพูมาแล้วสวยๆครับพี่ป้ายเขียวเนี่ยอสงไขย สามร้อยบาทจ้ากระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วต้นใหญ่ฟอร์มกอ กระถางหก สองต้นในกระถางนะครับสองต้นในกระถางเนาะอสงไขย นี่เลย นี่ครับมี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 ด้านนี้นี่ต้นนี้ก็สวยนี่อสงไขยฟอร์มกอครับ อ่ะสองต้นในกระถางนะครับสองต้นในกระถางเนาะ อสงไขย สามร้อยบาทกระถางหกนิ้วมณีล้อมเพชร หน้าสวยหน้าดั้งเดิม original ครับพี่กระถางหกนิ้วจ้ะ กระถางหกนิ้วมณีล้อมเพชรนี่หน้าสวยมากด่างครับขึ้นชมพูใบใหม่ เปิดมาแล้วเปิดมาแล้วอ่านิดนึงนะพี่ยังไม่ถึงครึ่งใบนี่เลย ด่างสวยมาเลยมีป้ายเขียวด้วย นี่มณีล้อมเพชรต้นนี้สวยมากสี่ร้อยห้าสิบบาทครับผม สี่ร้อยห้าสิบกระถาง อ่าหกนิ้วกระถางหกนิ้วอ่ะ ออกแดดกันหน่อย มณีล้อมเพชรฮาร์ปครึ่งเลยใบใหม่สวยมาก นี่ครับพี่ สี่ร้อยห้าสิบบาทจ้า อ่ะปิดก่อน ลมแรงแรงนะพี่ไม่รู้ว่าพี่ๆได้ยินเสียงลมกันบ้างหรือเปล่านะพี่ หลังบ้านนี่คือไม้ใหญ่เนาะผมอยู่ติดทุ่งนาไงอยู่อยู่แบบวิวทุ่งนาพี่เดียวเดียวดายบรรยากาศดีลมแรงจัด อ่ะต้นนี้น้องเลจ้าน้องเลเลกาซี่กระถางแปดนิ้วนะครับไซส์ใหญ่ แม่พันธุ์เบคเบิ้มหน้าสวยๆครับพี่แปดนิ้วแปดนิ้วนี่เลย นี่เลกาซี่ครับพี่แปดนิ้ว ต้นใหญ่หน้าสวย สองพัน บาทจ้ะเลกาซี่เลกาซี่ไม้ใหม่ไม้แรสวยๆเนาะนี่ต้นใหญ่เลยกระถางแปดนิ้ว หน้าเขียวตัดแดงเข้มสวยมากจ้ะ สองพัน บาทครับผมเลกาซี่กระถาง แปดนิ้วกระถางแปดนิ้วแปดนิ้วต้นใหญ่ ไซส์ใหญ่ต้นโต ส่วนตรงนี้มีอ่าอุสาเนาะ เปิดได้ไหมเปิดได้เปิดได้เดี๋ยว จะมีสองฝั่งโขงใหญ่ด้วยครับพี่ ขึ้นให้ดูเลยนี่ นี่เลยสองฝั่งโขงใหญ่หน้าชมพูสวยครับพี่เม็ดสีเหมือนเม็ดมรกตเม็ดเพชรพลอยเลยผมชอบมากนี่เลย สองฝั่งโขงครับพี่ ยังใหญ่ <laughs> ใหญ่มากนี่เลยสองร้อยบาทจ้ะสองฝั่งโขงครับพี่ หน้าสวยมาก ผมไปตามจีบเขาตามซื้อ เก้าพันห้าร้อย นี่ไซส์เล็กกว่านี้เยอะเลยนะพี่อันนี้คือไซส์ใหญ่ละ นี่เลยตอนนั้นซื้อแม่พันธุ์มาเนาะ เก้าพันห้าร้อย ตามจีบเช้าจีบแรง สองร้อยบาทจากตอนนี้กระถางหกนิ้วต้นเดียวเต็มถาดเลยเนาะสองฝั่งโขงใหญ่สองฝั่งโขงใหญ่ นี่หน้าชมพูอมม่วงสวยๆนะพี่เนาะเม็ดสีตัดกันแจ่มมากด้านนี้ทับทิมทอง ด่างเหลืองทองฮาร์ปครึ่งอย่างสวยแล้วก็หลอดใหม่นะพี่เนาะหลอดใหม่เหลืองออกมาเลยครับพี่นี่เลย หลอดใหม่เหลืองทองออกมาเลยสวยมากจ้ะทับทิมทองสองร้อยห้าสิบบาทครับผมฮาร์ปครึ่งเลยต้นใหญ่กระถางหกนิ้ว หน้าสวยๆทอทอทอฮะทับทิมทองจ้าทับทิมทอง นี่เลย ด้านนู้นเป็นยักษ์อ่า ยักษ์ปักหลั่นครับพี่หน้าจมูกสวยเลยน่าจะเป็นสองต้นในกระถางเนาะเดี๋ยวเห็นได้ผิดนี่เลย อ่ะสองต้นในกระถางครับพี่เอื้อมมันเนาะเอื้อมเอาผมไม่ถึงผมไม่ถึง นี่เลยหน้าสวยๆจ้ะ นี่หน้าด่างชมพูมาแล้วสวยๆยักษ์ปักหลั่น ฟอร์มกอสองต้นในกระถางครับพี่สองต้นในกระถางเลยกระถางหกนิ้ว สองร้อยห้าสิบบาทครับผมสองร้อยห้าสิบยักษ์ปักหลั่นฟอร์มกอสวยๆใบนี้ใบล่างนะพี่ไม่มีอะไรเนาะเพราะว่าน้องแซบไปหน่อยตอนเกิดมาโดนน้องตั๊กแตนเล่นงานไป <laughs> นานแล้วนานแล้วแต่คือใบยังไม่ทิ้งพี่เลยเป็นรูแบบนี้ สวยๆอ่ะดูใบใหม่ล่าสุดแล้วกันเขาสวยจ้ะ ใบใหม่ล่าสุดเขาสวยหน้าเขาสวยกระถางหกนิ้ว อุสามณีกันหน่อยจ้าต้นนี้เริ่มกัดสีสวยมาแล้วครับพี่อุสามณีเนาะนี่เลย ต้นใหญ่ต้นใหญ่กระถางหกนิ้วนี่เลยครับพี่เม็ดสี ความสวยเริ่มมาแล้วจ้ะ ความสวยเริ่มมาแล้วอุสามณีสามร้อยบาทครับผมกระถางหกนิ้วเนาะ กัดสวยกัดแดงมาแล้วครับผมกัดแดงมาแล้วอุสามณี สามร้อยบาทกัดแดงมาแล้วสวยสวย นี่แหละกัดแดงทั้งใบสวยมากนะพี่อุสามณีตอนโตเนาะ อันนี้ เท้าลำไพฟอร์มกอ เท้าลำไพฟอร์มกอสองต้นในกระถางกระถางหกนิ้ว ใหญ่มากเลยเป็นแม่พันธุ์ได้อะไรพี่นี่เลยด้านข้างจ้ะ เท้าลำไพสองร้อยบาทครับผมฟอร์มกอนะสองต้นในกระถางครับพี่นี่เลยจ้ะ สองต้นในกระถาง ป้ายเขียวตัดแดงแจ่มมาก นี่ แดงแป๊ดเข้มปัดสองร้อยบาทเท้าลำไพฟอร์มกอครับ นี่เลยจ้ะ ด้านนู้นชายชนแผงเดี๋ยวพาไปชมครับพี่ต้นใหญ่เนาะหน้าเหลืองทองสวยมาก หน้าเหลืองทองสวยมาก อันนี้อนางหน้าสดก่อนแล้วกันพี่ฟอร์มกอสองต้นในกระถางเนาะอันนี้ฟอร์มกอเช่นกันจ้า รวมนี่เลย สองต้นสองต้นเนาะในกระถางนี่หน้าฟอร์มเต็มครับพี่นางรากสด อ่าเมื่อประมาณสัก ปีกว่าๆเกือบสองปีที่แล้วใบละสองพันห้านะพี่หลอดด้วยไม่ใช่ใบ <laughs> หลอดนึงที่จองกันหลอดละสองพันห้าเลยนะพี่ โผล่หน้าออกมาที่สองพันห้าปิวปิววับปิววับอันนี้ฟอร์มกอกระถางหกนิ้วสองร้อยบาทจ้ะนางรากสดฟอร์มกอสองต้นในกระถางนี่หน้าสวยๆครับพี่ป้ายแจ่มๆฟอร์มกอสองต้นต้นใหญ่กระถางหกนิ้วสองร้อยบาทจ้ะ มามากันที่ชายชนแผงครับพี่ด่างขาวเหลืองทองเนาะเป็นชายชนผ่าแผงนะพี่ที่อ่าของที่สวนผ่าแผงแต่ไม่ได้จดชื่อนะครับผมชายชนตอนนี้จะมีทั้งอะไรนะผ่าแผงไปเป็นรัชตะพังแก้วเป็นสุขใจเนาะที่ไปจดชื่อกันอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนี่ใบร่างนะพี่เนาะเขาจะออกขาวแบบนี้จ้ะ ตอนโตมาปุ๊บพอโตมาปุ๊บออกเหลืองครับพี่ นี่ เป็นชายชนผ่าผมแต่ผมไม่ได้ตั้งไม่มีชื่อไงไม่ได้ตั้งชื่อก็คือเรียกชายชนผ่าแผงก็แล้วกัน นี่ กระดูกสวยหน้าเหลืองทองครับพี่ต้นนี้กระถางหกนิ้ว สามร้อยห้าสิบบาทครับผมน่าจะสุดท้ายในรุ่นแล้วแหละ ต้นนี้เนาะชายชนผ่าแผงหน้าเหลืองทองสวยครับพี่พี่ดูนี่ ฟอร์มเต็ม สามร้อยห้าสิบบาทหลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่มาแล้วเหลืองมาเลยครับพี่ เหลืองทองสวยมาเลยหลอดใหม่สามร้อยห้าสิบกระถางหกนิ้วหลวงตาใหญ่ หลวงตาเมืองครับพี่ไซส์ใหญ่สามร้อยห้าสิบบาทหลวงตาใหญ่ใบใหม่ล่าสุดนี่เลย ใบที่มือผมจับนี่เลยครับพี่ใบใหม่ล่าสุดเนาะ ฟอร์มใหญ่กระถางหก หลวงตาเมืองหลวงตาเมือง นี่เลย สามร้อยห้าสิบบาทครับผมหลวงตาเมืองใหญ่ สะโพกทองนะพี่ด่างแดงทองออกมาแล้วตอนนี้ สายใหญ่มากอึ๊บ ปิดตู้ก่อนอันนี้ก็จะมีอ๋อมีฟอร์มกออีกหนึ่งต้นต้นนี้ก็สวยนะพี่ เป็นอองค์หญิงทอฝันกับ เพชรสมเด็จ ใบใหม่ด่างเหลืองทองเลยนี่เลยครับพี่เดี๋ยวผมออกมาให้ดูผมออกมาให้ดู นี่เลยโอ้ยเดี๋ยวหมุดออกมาแน่ องค์หญิงทอฝันครับ ฟอร์มกอกับเพชรสมเด็จเนาะเพชรสมเด็จนี่เลยใบใหม่เหลืองทองมาเลยครับพี่ ด่างเหลืองสวยตัดกับเม็ดแดงนะเพชรสมเด็จ สองร้อยบาทจ้ะองค์หญิงทอฝันกับเพชรสมเด็จฟอร์มกอกระถางหกนิ้ว นี่น้องก้อยเขาปลูกรวมกัน ปึ๊บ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  ด้านนี้มี อ่า บัวสวรรค์บัวสวรรค์ครับพี่บัวสวรรค์เนาะฟอร์มใหญ่ล้นกระถางหกนิ้วเลย บัวสวรรค์หน้าชมพูสวยหวานครับสามร้อยบาทจ้ะ นี่พื้นใบก็ออกชมพูแล้วนะมีปกติเขาจะออกขาวๆเขียวๆแบบนี้เนาะ นี่จะออกขาวเขียวแบบนี้อันนี้คือ ต้นโตต้นโต ต้นโตสร้างหัวเรียบร้อยครับพี่หน้าชมพูแล้วก็ป้ายชมพูทับไปทีนะครับสามร้อยบาทเนาะบัวสวรรค์ บัวสวรรค์นี่เลย สวยๆจ้าเดี๋ยวดูสวยๆให้อีกสักต้นอ่ะต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ นี่จ้ะบัวสวรรค์อีกหนึ่งต้น สวยๆครับพี่ใบใหม่ใบใหม่ นี่ใบใหม่ล่าสุด ป้ายสวยออกมาเลยบัวสวรรค์กระถางหกนิ้วครับสามร้อยบาทจ้ะ ล้นมากครับพี่มองไม่เห็นกระถางนะล้นมาก ล้นมากฟูสวยมากบัวสวรรค์สามร้อยบาทจ้ากระถาง หกนิ้วหกนิ้ว มหาราชมหาราช อ่ะต้นนี้ละกันนะพี่ต้นนี้ละกันนี่มหาราชมหาราชจ้ะสองร้อยห้าสิบบาทต้นใหญ่ฟูสวยมาก จริงๆไม้ไม้รุ่นนี้สร้างหัวแล้วนะพี่เป็นไม้หัวแล้วเป็นไม้หัวแล้ว นี่คือรอหน่ออย่างเดียวเลย นี่ต้นใหญ่ล้นๆเลยกระถางหกนิ้วมหาราชจ้ะ สองร้อยห้าสิบบาท สวยมากสวยมากอ่ามหาราช ต้นนี้ป้ายเหลืองสวย อ่า สีเลือกงามสีเลือกงามครับพี่สีเลือกงามกระถางหกนิ้วสามร้อยห้าสิบบาทจ้า นี่ ตอนนี้ยังไม่กัดสีนะพี่น้องๆเล็กอยู่แต่ถ้าตอนโตพอเริ่มแบบฟอร์มใหญ่เลยฟอร์มใหญ่สร้างหัวหัวแก่เขาจะกัดแดงกัดเม็ดแดงมาตัดทั้งใบสวยมากครับพี่สีเลือกงามจ้ะสามร้อยห้าสิบบาทป้ายสวยๆแบบนี้ก่อนเม็ดสีมาตอนโต นี่มีต้นนี้จ้า นี่ต้นนี้กระถางหกนิ้วเช่นกันครับพี่กระถางหกนิ้วเช่นกันเนาะสีเลือกงาม ต้นละสามร้อยห้าสิบแนะนำครับพี่โตมาสวยไม้ต้นนี้ไม่ผิดหวังกับสีเลือกงามเนาะ นี่เดี๋ยวมีแบบเม็ดแดง โตมาตัดตอนโตสวยมากสีเลือกงามกระถางหกนิ้ว ป้ายเหลืองสวยเชียวสามร้อยห้าสิบจ้า เพชรบ้านปทุมเพชรบ้านปทุมใบใหม่กลางมาแล้วยังไม่สุดไข่อีกนิดนึงป้ายเขียวเหลือง เอ้ยเขียวเหลืองป้ายเขียวชมพูป้ายเขียวชมพูชมพูออกแดงนะพี่เนาะสองร้อยบาทครับพี่เพชรบ้านปทุมฟอร์มนี้ไซส์นี้กระถางหกนิ้ว กระถางหกนิ้วไซส์สวยฟอร์มสวยจ้ะเพชรบ้านปทุมเพชรบ้านปทุม ประสานกาย ถึงถึงไหมพี่ถึงไหมผมเนี่ยถึงไหมเอื้อมถึงไหมอ่ะเอื้อมมาแล้วกันครับพี่เนาะฝั่งนู้นติดเสาฝั่งนู้นติดเสา หนุมานประสานกายไซส์ใหญ่กระถางหกนิ้วครับพี่เอาไปลงกระถางยี่สิบเลย <laughs> เอาไปลงโอ่งมังกรใหญ่มากใหญ่มากสามร้อยบาทจ้ะหนุมานประสานกายไซส์ใหญ่นี่เลยนะต้นเดียวเต็มถาดครับพี่ผมเอื้อมมาแล้วกันนี่ นี่ใบล่าสุด อ่ะเริ่มมาประสานกายป้ายสวยด้วยนะพี่นี่ดูใบใหม่ล่าสุด นี่ ความใหญ่ไม่ต้องพูดถึงครับพี่อ่าไม่เผื่อแผ่ใครด้านข้างเลยนะต้นเดียววางไปเลยครับเต็มถาดใหญ่มากลงกระถางยี่สิบลงโอ่งมังกรกันไปเลย สามร้อยบาทครับพี่หนุมานประสานกายแม่พันธุ์แม่พันธุ์เออแม่พันธุ์ต้องบอกว่าแม่พันธุ์แล้วเพราะว่าใหญ่จริงๆ ตู้นี้ตู้นี้ อ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ให้ดูก่อนละกันพี่ ปลูกไปได้กี่วันนะสองสามวันมั้งอันนี้เดี๋ยวรอ รอฟื้นดีๆหน่อยไหมแต่ได้จริงๆน่าจะฟื้นนั่นแหละ แต่เอาเป็นคลิปถัดไปไหมคลิปถัดไปไหม อ่ะขึ้นหน่อยแล้วกันทิ้งท้ายเลยครับ อันนี้ก่อนนี่ก่อน อ่า ทศกัณฐ์หน้าทองครับพี่ทศกัณฐ์หน้าทองตอนนี้สวย รอไม่ไหวอดใจไม่ไหวเห็นแล้วต้องจัดเลยแล้วกันอ่ะพี่รอคลิปหน้าไม่ไหวแล้วคลิปนี้เลย ฮาร์ปครึ่งเลยครับพี่ใบล่าสุดด่างเหลืองทองฮาร์ปครึ่ง ทศกัณฐ์ หน้าทองทศกัณฐ์หน้าทอง ต้นนี้จ้ะสี่ร้อยบาทครับผมกระถางหกนิ้ว สี่ร้อยบาทกระถางหกนิ้วเม็ดสีมาแล้วเด้อนี่เหลืองทองฮาร์ปครึ่งสวยๆสี่ร้อยบาททศกัณฐ์หน้าทองไม้เลที่จำนวนยังน้อยอยู่นะพี่ ทำยากหายากอยู่เด้ นี่ สี่ร้อยบาททศกัณฐ์ หน้าทองทศกัณฐ์หน้าทอง ส่วนต้นนี้เป็นไม้อ่า ด่างชมพูครับพี่ไม้กัดชมพูไม้ด่างชมพูแล้วหน้าชมพูหวานสวยต้นนี้ฟอร์มกอปลูกรวมจากสองต้นในกระถางสองร้อยบาทจากใครสายหวานหน้าชมพูนะ นี่เลยลูกไม้ผ่าหน้าชมพูจ้ะ อันนี้จะเป็นพวกอ่าเก้าทับตัวนี้เก้าทับเอ้ยเก้าทับตัวนี้ก็สวยครับพี่อ่ะนิดนึงทิ้งท้ายเก้าทับจ้ะหน้าสวยครับพี่หน้าสวยเก้าทับหน้าสวยใบใหม่เปิดเหลืองทองทั้งใบแทบทั้งใบเลยปลายใบเขียว <laughs> ปลายใบเขียวแล้วก็เหลืองทองเหลืองทองสลับแดงนะพี่นะมีแดงปะปนด้วยทั้งใบเลยแล้วก็ใบนี้เข้มดุดันมากเก้าทับสวยครับพี่กระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะเก้าทับต้นนี้หน้าสวย เก้าทับด่างสวยสองร้อยห้าสิบบาทกระถาง หกนิ้วจ้ากระถางหกนิ้วอ่ะค่าส่งห้าสิบบาทนะครับผมนะพี่เนาะ มาเหมาไปเลยกี่ต้นก็ห้าสิบบาทครับพี่ปลายทางขอบวกเพิ่มยี่สิบเนาะตอนนี้หนักหน่วงจริงค่าส่ง อ่า สงสารลูกนกลูกกาตาดำๆเด้อพี่ปัตตานีข้าได้ยินมาผ่านไว้ผ่านมามาก็สงสารปรับค่าส่งลงเนี่ยเด้อ <laughs> อ่ะผมอยู่ได้พี่ก็อยู่ได้นะพี่อยู่ได้ผมก็อยู่ได้ครับพี่แบ่งๆกันไปนะครับผมสนใจต้นไหนก็เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ